สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับในแมป Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเสกบอสเคียวนะครับในโลกที่ 3 นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ท่าเรือนะครับเกาะแรกนะครับในโลก 3 เราจะไปที่เกาะธงผีนะครับ เกาะที่เป็นรูปธงผีใหญ่ๆนี่นะครับ อยู่ด้านซ้ายของท่าเรือนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวาร์ปไปนะครับ มันจะชื่อว่า Hunt Castle นี่นะครับ Haunted Castle ปุ๊บผมมาถึงแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีที่วาร์ปมาก็นั่งเรือมานะครับ คราวนี้เราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยขึ้นจากท่าเรือมานะครับ ให้เราไปทางซ้ายนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปแลกนะครับ แลกลูกไฟครับ หาลูกไฟก่อน ตรงมาตามผมเลยนะครับ นี่เป็นจุดแรกนะครับ ก็คือเราจะมาแลกกับ Dead King นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปหาตัวนี้ก่อนนะครับ โบนนะครับ ในการแลกกับ Dead King เนี่ยมันจะใช้ 50 โบนนะครับ แลกได้ 1แลกได้ 10 ครั้งนะครับ 10 ครั้งใช้ 50 โบนก็ประมาณ500โบนนะครับ ซึ่งถ้าเราแลก 10 ครั้งแล้วไม่ได้ลูกไฟเนี่ย มันจะ เดี๋ยวผมขอดูนะ เนี่ยครับ มันจะบอกว่า ตอนนี้คุณมี 450 โบนนะครับ สามารถแลกได้ 10 ครั้ง ทุกๆ 2 ชั่วโมง แสดงว่าถ้า 10 ครั้งนี้ผมแลกไม่ได้ลูกไฟนะครับ ผมก็ต้องรออีก 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อมาแลกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองแลกกันนะครับกดแน่นอนไปนะครับ สุ่มของ มันก็จะบอกว่าใช้ 50 โบนนะครับ แล้วก็ซื้อไปปุ๊บ เอาปรากฏว่าได้ EXP คูณ 2 นะครับ ครั้งแรกชวดไปนะครับ ครั้งที่ 2 สุ่มไป ซื้อฟึบ โอเค ได้แล้วนะครับ ได้รับไอเทมแล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับ ลูกไฟ ผมได้ลูกไฟแล้วนะครับสำหรับใครที่ทำ10 ครั้งแล้วไม่ได้นะครับ ก็ 2 ชั่วโมงมาทำใหม่อีกรอบนึงนะครับ จนกว่าจะได้ลูกไฟนะแบบนี้นะครับ คราวนี้พอได้ลูกไฟนะครับ แล้วก็ไปที่เสกลูกไฟกันเลยนะครับ คือออกไปจากห้องนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ คือตรงนี้นะครับ ที่เสกลูกไฟ จะอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับ ข้างๆสุสานนะครับ เราก็แค่ถือลูกไฟไว้นะครับ แล้วก็เดินไปชนตรงกลาง ตรงที่มันเป็นสีฟ้าๆนะครับ ชนปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าไม่รู้ว่าเข้ามาในโลกนี้ แสดงว่าตอนนี้เสกบอสเคียวเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปตีบอสเคียวกันนะครับ วิธีไป ใกล้ๆจากตรงนี้นะครับ ให้เรามาตามผมเลยนะครับตามเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ เข้าไปในซอกเล็กๆตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวานิดนึงจะเจอสะพานข้างบนนี้นะครับให้เรากระโดดขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะเจอบอสเคียวเลยนะครับ นี่นะครับบอสเคียวก็อยู่ในนี้นะครับ ยืนตั้งงานอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับบอสเคียว ขอเปลี่ยน item ก่อนนะ เป็นคนปาร์ตี้นะครับ โอเคนะครับ จัดการบอสเคียวเสร็จแล้วนะครับ เราได้ทั้งเคียวทั้งหมวกเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเสกบอสเคียวนะครับ แล้วก็การตีบอสเคียวว่ามัน drop อะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้ drop 2อย่างเลยนะครับ ตีบอสเคียวเนี่ยมันจะ drop หมวกตัวนี้นะครับ และอีกอันนึงก็จะ drop เป็นเคียวคือตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเสกบอสเคียวนะครับ ในโลกที่3นะครับหวังว่าเพื่อนจะนำไปใช้กันได้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ